ต่อนะคะ
เนี่ยตัวอะไรมาบังอ่ะ อะไรบัง
ต่อไปเรามาเรียนรู้ ตัวนี้นะคะเด็กๆ มีสองแขนเด็กๆสังเกตนะคะ มีสองแขนมีขายาวๆ
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
มีแขนที่หนึ่ง แขนที่สองคือ F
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 อ้าวไปไหน อ๋ออยู่นี่ F
F
นะคะ เด็กๆสังเกตตัว F มีสองแขนนะลูก แขนที่หนึ่ง แขนที่สองนะคะ มีขายาวๆลงมานี่นะคะ F เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตัว F แทนกับคำศัพท์อะไรได้บ้างเอ่ยต่อไปนะคะ
ครูเขียนไม่สวยเลยอะ
เขาไม่พูดเขาพูดลูก
แล้วอะไร
เขียนค่ะ
ใครเขียนอะไรอะลูก เอาเด็กๆดูออกเสียงพร้อมๆกันค่ะ F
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 F fan
F แฟน
เด็กๆพูดตามช้าๆนะคะ F fan
F แฟน
F fan นะคะ ที่บ้านมีไหมคะ แฟนมีไหมคะ ในบ้านใครมีแฟนแบบนี้
มีค่ะ
มีค่ะ เก่งมากค่ะ
มี
มี
หนูมีค่ะไว้เป่าพัดลม
ต่อไปนะคะ
F แฟนพัดลม
ต่อไปนะคะ F
ตามคุณครู
foot F
อ้าว
foot foot แปลว่าเท้า F foot แปลว่าเท้านะคะ เก่งมากลูก ต่อไป
ได้ ยกขา
F อะไรนะ ใครทายได้
พูดตามครู
F อะไรคะ
ปลา
F fish
F
F fish เอาใหม่นะคะ F fish
F ปลา
ไม่ใช่ F ปลาลูก F fish นะคะ เอาใหม่นะคะ
F
F
F
fan
F
เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไป F foot F foot ต่อไป F fish
F
F fish
ได้
ต่อมาดูเกมของเรานะคะ
ไม่พูดอ่ะ ไม่พูดอ่ะ
อ้าว คำนี้
ลูก
เราอ่านว่า F fan เด็กๆพูดตามๆ F
แฟน
fan รูปไหนคะแฟนเด็กๆภาพไหนคะแฟนภาพไหนที่หนึ่ง
F แฟน
แฟนภาพหน่อยแฟน
ที่สอง ที่สาม
แฟนที่ไหนแฟนพัดลม
ที่สี่ที่ห้าอันไหนแฟนคะ
ไหน
หนึ่งสองสามสี่ห้าไหนดีคะหนึ่งสองสามสี่ห้าอันที่เท่าไหร่คะ
ไหน
อันที่ห้า
เก่งมากเดี๋ยวดูซิใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้ามีคนตอบมาว่ารูปที่ห้าครูแหม่มจะไปแล้วนะ F fan ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ย
ที่ห้า
ปึ๊บใช่ไม่ใช่ ตบมือตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะ F foot
ฟังฟังฟัง
F foot เอ๊รูปไหนนะ foot แปลว่าอะไรคะเด็กๆ
คันขา
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ขึ้นสิ
หนึ่งสองสามสี่ foot แปลว่าอะไรนะภาพไหนคะเด็กๆใครตอบได้เอ่ย
ขึ้นนั่ง
หนึ่งสองสามสี่ภาพไหนคะ
น้ำให้หนู
ภาพเท้าเก่งมาก
อ่ะ มันนอนได้ไงครับ
ดูซิใช่ไหมเอ่ย foot ปื๊ด
แฟน
ไปเรียก
ไปแล้ว ถูกต้องเก่งมากค่ะตบมือตัวเองด้วยลูก
เอานะนักเรียน
ต่อไป
นักเรียน
ต่อไป F fish F fish รูปไหน fish ลูกรูปไหน fish ปลา fish รูปไหน fish ลูก หนึ่งสองสามภาพไหนคะ ขอนิ้วค่ะหนึ่งหรือสองหรือสามคะ อะไรคะ หนึ่งหนึ่งค่ะไปแล้วหนึ่งปื๊ด ใช่ไม่ใช่ ใช่แล้วเก่งมากค่ะ F fish A แล้วสองรูปนี่ล่ะ flower นี่ใช่ไหมนะคุณแหม่มไปแล้วนะปึ๊บไม่ใช่ผิด นะคะ lion ก็ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆอ่านอีกครั้งหนึ่ง F fan
F แฟน
F fan ต่อไปนะคะ F foot F foot ต่อไป F fish
ไปไหน
F fish F fish เก่งมากค่ะวันนี้เราเรียน3คำนะ fan foot fish นะคะต่อไป เป็นแบบฝึกหัดแล้วค่ะหน้านี้ตัว F นะคะเด็กๆ เปิดแบบฝึกหัดค่ะ
พัดลม
ไปเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ให้เด็กๆระบายสีลงไปในตัว F นะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพด้วยแฟนนะคะ F for fan นะคะ แล้วก็ระบายสีวงกลมที่มีตัว F วงกลมที่มีตัว F นะคะ
ให้ระบายสีตัว F
เฉพาะที่มีตัว F นะคะ F นะคะ แบบนี้ไม่ต้องระบายนะคะ ค่อยๆระบายแบบนี้ค่ะเด็กๆ
ดี
นี่ไง
ระบายสีอะไร
สีอะไรก็ได้นะคะ
ไอกับสี F
ระบายตัว F ไปก่อนนะคะ ค่อยๆทำลูก ไม่ต้องรีบนะคะ
ระบายตัว F เร็ว
หนูระบายเลยเร็วเพื่อนเพื่อน
แต่ว่ามัน สีเล็ก
ตั้งใจตั้งใจเลย
สีใหญ่ก็ไม่ แดง
หลังมาวาดเร็วระบายสีตัว F เร็ว เร็วลูกเร็วมา
ทำตามได้เลยค่ะ สีอะไรก็ได้นะลูก แล้วแต่นะคะชอบสีไหนก็สีนั้นเลยค่ะ
สีอะไรก็ได้เร็วครับ เอาสีชมพูเลยเร็ว นะเร็ว นะเร็ว นะเร็วเดี๋ยวครูบอกว่าเร็ว มาเร็วระบายสีแค่นี้เอง
<laughs> เก่งนะคะ ตั้งใจนะคะ คนเก่ง
คุณค รูหนูชอบสีขาว
<laughs> มีไหมคะ หนูมีไหมลูก
มีสีขาวน้องมันมีสีขาว
อ๋อ ได้ลูกตามสบายครับ ชอบสีอะไรได้หมดครับ <laughs>
ชอบสีอะไรสีม่วงเอามา
เร็วลูก
สีม่วงใช่ไหม
โอ้ย
ทำเลยนะคะ
สอสีม่วงมาเร็ว ระบายสีตัว F เนี่ย F เนี่ย F เนี่ยเอาระบายเลย
คุณครูจะสอนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้าย แต่ว่าสัปดาห์หน้าคุณครูทบทวนให้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการประเมินบ้างนิดหน่อยนะคะ
ออกนอกเส้น
น้องยิ้มปะ น้องยิ้มมาแล้วนี่ นี่ไงน้องยิ้มของน้องยิ้ม
เอามามันกักตัวทีนะ
13
เฮ้ยเขียนอ๋อ อันนี้เขียน
เขียนอันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้
น้องอันดาเลขที่ 17 ไหนจ๊ะอ๋อเลขที่9น้องใบพลู
นี่คือ
ไหนคะ
21
เอ ภูมิพัฒน์อ๋อ
ตี อะไร
เลขที่8ตั้งใจทำนะลูกเดี๋ยวส่งกลับมานะคะ เมื่อกี้ชอบลูกหมีไหมลูกชอบไหมคะ
ชอบลูกหมีกับชอบลูกดอกไม้
เด็กหญิงชอบดอกไม้ใช่ไหมคะคุณแหม่มให้ดอกไม้ไปแล้วต้อง3 ดอกแน่
เออ บอกว่าได้จ้ะ
เดี๋ยวใครทำเสร็จแล้วก็รีบส่งมานะคะเดี๋ยวให้อีกลูก
เราทำเสร็จอย่างนี้ ทำเลย ดูทำเสร็จเลยไอ้คนก็ทำเสร็จกันหมด เออตั้งใจเขียนให้เสร็จเลย
เอาเลยเอาเลย ตั้งใจสิลูกตั้งใจ
วันนี้เยอะวันนี้เด็กๆเข้าเยอะดีจัง
ไม่ใช่เขียนเสร็จก่อนเนาะเขียนก่อน
หนูว่าระบายสีหน้าจริง
เอามาเขียนในนี้ด้วย
ยังไม่ตั้งใจ
สีอะไรดีอ่ะ
เด็กๆมองกล้องนะคะคุณครูขอแคปหน้าจอนะคะลูก
แคปหน้าจอเร็วๆนั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวนะคะเปิดกล้องแคปหน้าจอหน่อยนะคะ มองกล้องค่ะ
มองกล้อง
มองกล้องค่ะลูก น้องคิมครับไม่เห็นน้องคิมเลยลูก
ภาษาอังกฤษไปผิดทำไมยังไม่ส่งเลย
เดี๋ยวนะคะลูก นี่นะคะนี่เหรอนี่ค่ะตรงนี้ค่ะ มาอีกรอบนะคะมอง โอเคเรียบร้อยค่ะ
เราเขียนเลย
เอาได้ยัง เอาได้ยัง
เขียนได้หมดนะ
เอาได้ยัง
เขียนในนี้ด้วย
เอาได้ยัง
เสร็จยังคะ
เหลือเสร็จยัง
ก็ต้อง
เขียน
หัวชอบสีด
แล้วสีอะไรก็เขียนไปแล้ว
ำมีทะเลโดนตีน
เขียนไปแล้ว
นี่ มอง นี่
สอนน้องเหรอ
นี่
สอนน้องเลยลูกค่อยๆใจเย็นลูก
มอง มองมองทำไมพื้นอ่ะทำเองจับแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราร้องเพลงวันนี้เราลากันก่อนนะลูกเนอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะคะชูขึ้นมา วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบ หน้า กันหน่อยสิคะ มือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบเจอวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิคะโบกมือ bye bye อ่ะ bye bye ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ดีด้วย
ค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะลูก เดี๋ยวส่งการบ้านมาได้เลยนะคะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
บอกว่าคือมันตั้งใจทำของเรา
ออกได้เลยใช่ไหม
ค่ะได้เลยค่ะ
เอาส่ง ครับ ส่งอันดาส่ง ครูให้ครูเอง
ออกเลยเหรอ ค่ะ
ไม่ดูการ์ตูนใช่ไหม
รู้
เดี๋ยวนะ